ครับ
พ่อใหญ่อยู่ไทย
ครับ
อยู่ตรงพัทยากลาง
เอ่อ
เป่าแคนได้ไหม เห็นมีแคน
ได้ เอ่อคือ อยู่จังหวัดอุบล
อ่า
ราชธานีครับ
โอ้โหเป็นศิลปินนะเนี่ยพูดจามี วาทศิลป์เยอะ
ครับ
แล้วตอนเช้าตอนเช้าลุงอยู่ไหน
พักอยู่ที่นี่ครับนี่มองเห็นอยู่นี่อยู่หน้ารถคันขาวนี่ครับ
หรอ
ขอวันอยู่
หรอแล้วมามาตอนนี้กี่โมงช่วงกี่โมง อยู่ตรงนี้กี่โมง
อยู่ตลอด
เนี่ยตอนนี้ตรงเนี้ยมามาตอนนี้กี่โมง
เออมาตรงนี้คือสิบหกนาฬิกาครับ สิบหกนาฬิกาเขาเปิดแล้วเออ
อ๋อ ไหนเป่าแคนให้ผมดูหน่อย
เออ
ขอทรงพระเจริญทีคายุโกโหติช่วยด้วย
หัวตูหัวตูครับ
ช่วยโหตุ ช่วยด้วยเจ้าข้า เจ้าอินทรีมันรักใช่ไหมครับ เอาลูกฉันไป
เออเออเจ้าอินทรี
คุณตำรวจ ช่วยจับ
มันลักเอาลูกฉันไปนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ทำไมเจ้าอินทรีถึงรักลูกเขาไปครับคืออะไร
ครับ
ผมไม่เข้าใจ เจ้าอินทรีนี่แปลความหมายคืออะไรครับ
มันลักเอาลูกฉันไปมันจะเอาไปทำไมก็ไม่รู้ มันเอาไปกินไปแกงอะไรของมันไม่รู้
ลูกลุงหายเหรอหรือไง
ครับ ลูกก็หายไปตัว เจ้าอินทรีมันลักเอาไป ให้ตำรวจตามจับตำรวจก็ตามจับไม่ได้อีก
มันคืออะไรกวีกวีหรืออะไรครับ
เพราะเจ้าอินทรี ฮะ
กวีหรือคำพูด
ฮะ
เป็นกวีหรือคำพูด
เป็นคำพูดคำกล่าวเนี่ยเป็นนะครับพร้อมศัพท์มา
มาจากใครใครเป็นคนแต่งครับกวีนี้เหรอครับ
เออผม แต่ผมกล่าวมาเองครับ
กล่าวมาเอง
เอง
จริงเหรอครับ
ยกเรื่องขึ้นมาครับผมบวชมา
ชื่อจริงลุงชื่ออะไรปากกานามอะไรครับ นามปากกาลุงชื่ออะไร เป็นนักเขียนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออ๋อครับครับ เอ่อที่เอ่อ หลวงพ่ออุทัย
อืมมาจากไหนกันเนี่ย
หลวงพ่ออุทัย
เอาเป่าแคนก่อนเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
ครับ
อ่ะ โชว์หน่อยสักเพลง เอาเร็วๆๆไม่ เอาเอาสักห้าโน้ตสั้นห้าโน้ตพอไม่ต้องคุยเยอะ
ครับ
เพราะลุงคุยเยอะผมว่ายาว อ่ะ
ยาว
อ่ะขอหน่อยขอหน่อย
ครับ
เดี๋ยว ให้แฟนคลับชมหน่อย โอ้โห
มือนี่ก็มึนชานะครับ
นั่นไงศิลปินมาอีกแล้ว
ไม่ ไม่ไหวเลยเดี๋ยวนี้แต่ก็ฝืนเท่านั้นเอง
ฝืนนะครับครับมาทางนี้มาดูฝืนนะครับ
ครับ ปลายนิ้วมือนิ้วเท้า มึนชาไปหมด
อ๋อมีซาเมืองครับศิลปิน
นานแล้ว
ใหญ่มาแล้วครับทุกคนแล้วครับ เพลงอะไรลุง
อันนี้ เอ่อเรียกว่าลาย สาวสะกิดแม่ครับ
เพลงลายสาวสกิดแม่
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
แน่ใจนะลุงนะ
ครับ สาวสะกิดแม่เขาจะเป่าในแนวเดียวกันหมด
อ่า
แต่คนเป่าแคนหายากแล้วนะเดี๋ยวนี้
ทำไมครับ
คือเขาไม่ค่อยนิยมเป่าแคนพวกเด็กวัยรุ่นอะไรนักเรียนนักหรอก เขา
อ่ะไหนโน้ตโน้ตโน้ตตัวไหนโน้ตโน้ตคืออะไร
แต่เขาก็เป่าอยู่
อ่ะเป่าแคนเป่ายังไงโน้ตโน้ตอยู่ไหนโดเรมีฟาซอล มีโน้ตไหม
เออนี่ครับมันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เขาบอกเอาไว้แล้ว
เขาบอกไว้แล้ว
ครับ
ลุงทำเองหรือว่าซื้อมาแล้วเขาทำให้
ไม่ซื้อมาครับ
แต่ลุงรู้เลยครับ
ทำยากนะครับ
ทำยากเลยเหรอ
ทำยากถึงทำไม่เป็นเลยผมคือไม่ได้ฝึกไม่ได้เรียนแต่ถ้าจะฝึก ก็คงทำได้อยู่
เหรอครับ
แต่ ไม่ได้ฝึกครับ ไม่ได้ฝึก
อืมเป็นเองโดยธรรมชาติ
คิดว่าเออมันเป็นเรื่องยาก
เรื่องยาก ต้องให้มันง่ายๆหรือมันต้องแก้ยาก
ยากเป็นเรื่องยาก ครับ มัน
ๆมันเป็นอะไรที่ต้องเป่าแล้วมันต้องแก้ด้วยคีย์โน้ตใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ แต่ผมเนี่ยเล่นได้ครับ
เล่น
เล่นได้ทุกตัวทุกโน้ต
เอาเอาเล่น
เล่นได้ทุกตัวทุกโน้ต
เอาเอาเพลง เพลง เพลงอะไรดีอะ วัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อย
เออเออมันก็มีอยู่ครับ
อ่ะ แกะมาเลย
นี่ มือ
มือชาแล้วเท้า
ชา
นิ้วไม่ค่อยคล่องแข็งนะครับต้องทุบก่อนมันถึงจะพลิ้วนะอ่า
เออมันถึงจะไปได้เนี่ย
โอเค
มันมึนอ่ะครับ
อ่ะมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพลงอะไร
เพี้ยนไปแล้วครับเพี้ยน
ฮะ เพี้ยน
เพี้ยนครับเพี้ยนจากโน้ต
ลูกทุ่งนะลูกทุ่งเอาลูกทุ่งอะไร ลูกทุ่ง
อ่ะลูกทุ่ง
อ่ะลูกทุ่ง
ไม่เลย
อ่ะหนึ่งเพลง เอาจังหวะมา เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเพลงอะไรนะหน้าด้านหน้าทน
หน้าด้านหน้าทนครับ
อ่ะร้องให้ฟังหน่อย
ครับ
ร้องเลย
มี
มี
ผัวแล้ว พี่ก็ยังรักแม่พี่อกหัก อารักษาไม่หาย จะคอยทูลหัวจนผัวเธอตาย บอกอย่างไม่ อายเอ้ย
อ่ะพอแล้วลูก
อาดาน หน้าโท
แหม ผมว่าร้องร้องพ่อกระเป๋าแค่นี้ <laughs> เมื่อกี้ฟังแคนไม่รู้เรื่อง
รัก นี่น่าใจจริง
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพอเกรงใจเขา เท่านี้แล้วกันนะลุงอ่ะ
เราพูดไม่ดี ไอ้ก็ไม่ฟัง เขาอยากด่าเอาอีกด้วย นะครับ เขาก็ไม่ค่อยฟังเราหรอก ถ้า เราพูดคำไหน ที่ เราที่นึกคิดว่าจะ กล่าวคำใดๆมันก็ <coughs> ว่าจะกล่าวให้ ที่สุขใจของแฟนเพลงและก็ นะครับ ท่านที่มีเกียรติทุกท่าน
อ่ะลุงผมจะกลับแล้ว
เรา ครับ เออขอให้ท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้ท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เอาตังคืนเอาตังคืนเอาตังคืนเมื่อกี้นัดกันว่า
บ้านของท่าน
ขอให้ช่อง สาระแนซอกแซก Channel มีคนติดตามเยอะๆเอาไป
ครับ ขอให้
ช่อง
ช่องสาระแน
ซอกแซก
ซอกแซก
มีคน
ขอ ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ
เออขอบคุณครับ
จำได้เราพูดไม่ดี ใครก็ไม่ฟัง เขาอยากด่าเขาอีกด้วย นะครับ เขาก็ไม่ค่อยฟังเราหรอก ถ้า เราพูดคำไหน ที่ เราที่นึกคิดว่าจะ กล่าวคำใดๆมันก็ ว่าจะกล่าวให้ ที่สุขใจของแฟนเพลงและก็ นะครับ ท่านที่มีเกียรติทุกท่าน
อ่ะลุงผมจะกลับแล้ว
เออขอให้ท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้ท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เอาตังคืนเอาตังคืนเอาตังคืนเมื่อกี้นัดกันว่า
บ้านของท่าน
ขอให้ช่อง สาระแนซอกแซก Channel มีคนติดตามเยอะๆเอาไป
ครับ ขอให้
ช่อง
ช่องสาระแน
ซอกแซก
ซอกแซก
มีคน
ขอ ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ
เออขอบคุณครับ
จำได้